สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับ OleyJarun นะครับสำหรับวิดีโอวันนี้นะครับโอเล่จะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้ do และ does ในภาษาอังกฤษนะครับว่ามีวิธีการใช้อย่างไรและใช้ในกรณีไหนบ้างนะครับ ซึ่งยังมีหลายๆคนที่ยังมีข้อกังขาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ do และ does อยู่นะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ การใช้ do และ does นะครับ เรามาดูก่อนว่า do กับ does เนี่ยเราใช้กับประธานอะไรบ้างนะครับสำหรับคำว่า do นะครับ จะใช้กับประธาน I นะครับ ที่แปลว่าฉัน you ที่แปลว่าเธอ we ที่แปลว่าพวกเรา they ที่แปลว่าพวกเขา หรือจะเป็นคำนามพหูพจน์อย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น cats หรือว่า students นะครับ ที่มีหลาย ๆ อันนะครับ ก็สามารถแทนได้ด้วย they นะครับ ส่วนคำว่า does นะครับ อย่าลืมเสียง s ด้านหลังด้วยนะครับ ส่วนคำว่า does นะครับ สามารถใช้กับประธานที่เป็น he นะครับ he ก็คือแปลว่าเขาผู้ชาย หรืออาจจะมาในรูปของชื่อผู้ชายคนนั้นก็ได้นะครับ อย่างเช่น สมชาย หรือสมหมาย she นะครับ she ก็แปลว่าหล่อนผู้หญิง หรือจะมาในชื่อของผู้หญิงคนคนนั้นก็ได้นะครับ อย่างเช่น สมศรี หรือว่าน้องแก้ว it นะครับ it แปลว่ามันนะครับ หรือจะมาในรูปของคำนามอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นเอกพจน์ อย่างเช่น a cat หรือ a book เป็นต้นนะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่าประธานตัวไหนบ้างที่ใช้คู่กับ do และประธานตัวไหนบ้างที่ใช้คู่กับ does นะครับ ต่อมาเรามาดูหน้าที่ของการใช้ do กับ does กันนะครับว่ามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ หลักๆแล้วนะครับ do กับ does มีหน้าที่อยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ของประโยคนะครับ ถ้า do กับ does ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ของประโยค จะแปลว่าทำนะครับ จะแปลว่าทำในประโยคบอกเล่านั่นเองนะครับ ก็จะแปลได้ว่าประธานทำบางอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่า do กับ does เนี่ยเป็น present นะครับ เป็น present verb เนาะ เป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้นะครับกับ present simple tense ซึ่งการใช้ present simple tense นะครับ ก็หมายความว่าสิ่งที่เราทำเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ Do กับ does นะครับ เป็นกริยาที่ต้องการกรรมและไม่ต้องการกรรมในตัวของมันนะครับ ส่วนกรณีที่สองนะครับ หน้าที่อย่างที่สองก็คือ do กับ does เนี่ยทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยนะครับ ช่วยทำอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ช่วยสร้างประโยคปฏิเสธนะครับ ช่วยสร้างประโยคปฏิเสธนั่นเองนะครับ สอง ช่วยสร้างประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบว่า yes หรือ no แล้วก็ สาม ช่วยสร้างประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช questions นะครับ ช่วยสร้างประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช questions นะครับ อ่าเรามาดูแต่ละกรณีกันนะครับ มาดูกรณีแรกก่อนนะครับ ก็คือ do กับ does ใช้เป็นกริยาแท้ของประโยคนะครับ ก็อย่างที่โอเล่ได้กล่าวไปแล้วว่าจะใช้ในกรณีในประโยคบอกเล่านะครับ ที่แปลว่าทำใน present simple tense นั่นเองนะครับ ซึ่งจะแปลว่าประธานทำอะไรบางอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งจะมีแพทเทิร์นในการใช้นะครับ ก็คือประธานขึ้นต้นก่อนเลยนะครับ แล้วตามด้วย do หรือ does นะครับ แล้วตามด้วยส่วนขยายนะครับ ซึ่งจะใช้ do หรือใช้ does นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับประธาน ซึ่งเราได้คุยกันไปแล้วตั้งแต่เบื้องต้นนะครับว่าประธานตัวไหนใช้คู่กับ do ประธานตัวไหนใช้คู่กับ does นะครับ เรามาดูรูปประโยคตัวอย่างกันเลยครับ I do the ironing twice a week. I do the ironing twice a week. ก็จะแปลได้ว่า ฉันรีดผ้าอาทิตย์ละสองครั้งเป็นประจำนะครับ ฉันรีดผ้าอาทิตย์ละสองครั้งเป็นประจำ He does his homework every night. He does his homework every night. เขาทำการบ้านของเขาทุกคืน เขาทำการบ้านของเขาทุกคืน I do yoga every other days. I do yoga every other days. ฉันเล่นโยคะวันเว้นวันเป็นประจำ ฉันเล่นโยคะวันเว้นวันเป็นประจำ My mom does the washing in my house. My mom does the washing in my house. แม่ของฉันซักผ้าเป็นประจำในบ้านของฉัน แม่ของฉันซักผ้าเป็นประจำในบ้านของฉัน อย่าลืมนะครับว่ากรณีการใช้ do กับ does นะครับทำเป็นประโยคบอกเล่านะครับที่แปลว่าทำใน present simple tense จะต้องแสดงถึงว่าประธานทำบางสิ่งบางอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ ส่วนการใช้ do กับ does ในกรณีที่ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยนะครับ มาดูอันแรกเลยนะครับ ทำหน้าที่เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ทำหน้าที่เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ แปลว่าไม่นะครับ ก็จะแปลได้ว่าไม่ทำไม่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ซึ่งโครงสร้างก็จะคล้ายๆกับโครงสร้างแรกที่เป็นประโยคบอกเล่า เพียงแค่นำ not มาเติมด้านหลัง does หรือว่า do นะครับ แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ เรามาดูรูปประโยคตัวอย่างกันเลยครับ I don't drink tea. I don't drink tea. ฉันไม่ดื่มชา ไม่ดื่มเลยเป็นปกติ She doesn't play football. She doesn't play football. หล่อนไม่เล่นฟุตบอล ปกติก็คือไม่ได้เล่นเลย Cats don't sleep on the roof. Cats don't sleep on the roof. แมวไม่นอนหลับบนหลังคา ไม่นอนเป็นปกติเป็นประจำเลย My mom doesn't cook on every weekends. My mom doesn't cook on every weekends. แม่ของฉันไม่ได้ทำกับข้าวเลยทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ แม่ของฉันไม่ได้ทำกับข้าวเลยทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ ต่อไปนะครับ do กับ does ในฐานะกริยาช่วยยังสร้างช่วยสร้างประโยคคำถามนะครับ ที่ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ yes หรือ no นะครับ ซึ่งก็จะมีทำนองในการถามว่าปกติ dot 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 ไหม ปกติ dot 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 ไหมนะครับ โครงสร้างนะครับก็จะต้องเอา do กับ does ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการสร้างประโยคคำถามนะครับที่เป็นต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ก็โครงสร้างคือจะเอา do กับ does ขึ้นมาก่อน แล้วตามด้วยประธาน ซึ่งประธานเนี่ยเราก็คุยกันมาแล้วนะครับว่าประธานตัวไหนใช้กับ do ประธานตัวไหนใช้กับ does นะครับ แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง แล้วก็ตามอย่าลืมเครื่องหมายคำถามด้วยนะครับ Do you go to school every day? Do you go to school every day? ปกติเธอไปโรงเรียนทุกวันไหม ปกติเธอไปโรงเรียนทุกวันไหม Yes, I do. I go to school every day. Yes, I do. I go to school every day. ใช่ ปกติฉันไปโรงเรียนทุกวัน ใช่ ปกติฉันไปโรงเรียนทุกวัน No, I don't go to school every day. No, I don't go to school every day. ไม่อะ ปกติฉันไม่ได้ไปโรงเรียนทุกวัน ไม่อะ ปกติฉันไม่ได้ไปโรงเรียนทุกวัน Does she play football? Does she play football? ปกติหล่อนเล่นฟุตบอลไหม ปกติหล่อนเล่นฟุตบอลไหม Yes, she does. She plays at school every day. Yes, she does. She plays at school every day. อย่าลืมเสียง S นะครับ ตรงไหนที่ต้องการ S ให้ออกเสียง S ด้วยนะครับ แล้วการตอบ yes นะครับ แล้วก็ตามด้วยประโยคบอกเล่านะครับ ประโยคบอกเล่าเนี่ย กริยาช่องที่หนึ่งที่ตามหลังประธาน he she it จะต้องเปลี่ยนรูปตามประธานนะครับ ดังนั้น play ตัวนี้นะครับ ตามหลัง she play ตัวนี้จะต้องเติม s นะครับ ตามประธานนะครับ เพราะว่าเป็นการใช้รูปประโยคของประโยคบอกเล่านั่นเองที่เป็น present simple tense นะครับ ดังนั้นกริยาจะต้องผันตามประธานนะครับ ก็แปลว่าใช่ หล่อนเล่นนะ ปกติหล่อนเล่นที่โรงเรียนทุกวัน No, she doesn't play football. No, she doesn't play football. ไม่อะหล่อนไม่ได้เล่นฟุตบอลนะครับ อย่าลืมนะครับ การถาม yes หรือ no นะครับ ตอบใช่หรือไม่ใช่นะครับ ขึ้นต้นด้วย do กับ does ตามด้วย subject นะครับ ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามเข้าไปนะครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ Do they eat pizza at school? Do they eat pizza at school? ปกติพวกเขากินพิซซ่าไหมนะครับที่โรงเรียนนะครับ ปกติพวกเขากินพิซซ่าไหมที่โรงเรียนนะครับ Yes, they do. They always eat pizza at school cafeteria. Yes, they do. They always eat pizza at the school cafeteria. ใช่ ปกติพวกเขาจะกินพิซซ่าที่โรงอาหารของโรงเรียน cafeteria cafeteria ก็คือโรงอาหารนะครับ หรือจะใช้ canteen ก็ได้นะครับ สามารถใช้คำไหนก็ได้นะครับ ในการที่จะมาแปลว่าโรงอาหารนะครับ No, they don't eat pizza. No, they don't eat pizza. ไม่อะปกติพวกเขาไม่กินพิซซ่านะนะครับ ปกติพวกเขาไม่กินพิซซ่านะครับ นี่ก็คือการใช้ do กับ does ในการช่วยสร้างประโยคคำถามนะครับ ที่ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ส่วนการสร้างประโยคคำถามในรูปแบบปฏิเสธนะครับ การสร้างประโยคคำถามในรูปแบบปฏิเสธเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ โครงสร้างก็คือเอา doesn't กับ don't ขึ้นมาขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วตามด้วยประธานนะครับ แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วตามด้วยส่วนขยายเนาะ doesn't กับ don't ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วตามด้วยประธานนะครับ แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วตามด้วยส่วนขยายถ้ามีนะครับ แล้วใส่เครื่องหมายคำถามเข้าไปนะครับ ก็จะให้ความหมายว่าปกติไม่ dot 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 หรอ ปกติไม่ dot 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 หรอ เพื่อให้ความเข้าใจกระจ่างแจ้งขึ้นนะครับ โอเล่มีตัวอย่างให้นะครับ Don't you do homework every night? Don't you do homework every night? ปกติเธอไม่ได้ทำการบ้านทุกคืนหรอ ปกติเธอไม่ได้ทำการบ้านทุกคืนหรอกหรอ Yes, I do. I do homework every night. Yes, I do. I do homework every night. ใช่ ปกติฉันทำการบ้านทุกคืนนะ No, I don't do homework every night. No, I don't do homework every night. ไม่อะ ปกติฉันไม่ได้ทำการบ้านทุกคืนนะครับ หลังคำว่า do นะครับ หรือหลังคำว่า does นะครับ ถ้าเป็นในรูปปฏิเสธสังเกตเห็นว่า no I don't do ก็คือตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในเรื่องของการใช้ do กับ does ในฐานะกริยาช่วยในการสร้างประโยคคำถามที่เป็น ดับเบิลยู เอช questions นะครับ คำถามที่ต้องการคำตอบหรือว่า open questions นั่นเองนะครับ open questions นะครับ มีอะไรบ้าง มี who นะครับ ถามว่าใครนะครับ what ถามว่าอะไรนะครับ where ถามว่าที่ไหนนะครับ when ถามว่าเมื่อไหร่นะครับ how ถามว่าอย่างไรนะครับ สำหรับโครงสร้างนะครับ เราก็เอา who what where when how มาขึ้นต้นประโยคดูมาขึ้นต้นประโยคเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการสร้างประโยคคำถามเนาะเราก็เอา ดับเบิลยู เอช questions ขึ้นมาเป็นตัวแรกของโครงสร้างเลยนะครับ แล้วตามด้วย do หรือว่า does นะครับ แล้วตามด้วย do หรือว่า does นะครับ แล้วตามด้วยประธานนะครับ การจะใช้ do หรือ does นะครับ เราก็ต้องดูว่าประธานเป็นประธานตัวไหนนะครับ แล้วก็ใช้ do กับ does ให้คล้องจองกับประธานนะครับ แล้วตามด้วยคำกริยานะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับทำกริยาช่องที่หนึ่งนะครับมาดูรูปประโยคตัวอย่างนะครับ What do you do every night before bed? What do you do every night before bed? ปกติเธอทำอะไรทุกคืนก่อนนอนหรอ ปกติเธอทำอะไรทุกคืนก่อนนอนหรอ I do homework every night before bed. I do homework every night before bed. เห็นไหมครับว่าต้องการคำตอบนะครับว่าเราจะต้องตอบออกมาว่าฉันทำอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นการถาม what นะครับ What do you do every night before bed นั่นเองนะครับ ปกติฉันทำการบ้านก่อนนอนทุกคืนเลยนะครับ I do homework every night before bed. What does she usually eat for breakfast? What does she usually eat for breakfast? เห็นไหมครับ ใช้ she นะครับ กริยาจะต้องเป็น does นะครับ do do จะต้องเปลี่ยนเป็น does นะครับ What does she usually eat? Eat ก็คือกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ for breakfast for breakfast ก็เป็นตัวขยายนะครับ ปกติหล่อนทานอะไรเป็นอาหารเช้า ปกติหล่อนทานอะไรเป็นอาหารเช้า What does she usually eat for breakfast? She usually eats omelette with rice for breakfast. She usually eats omelette with rice for breakfast. ปกติหล่อนกินไข่เจียวกับข้าวเป็นอาหารเช้าจ้านะครับ ปกติหล่อนกินไข่เจียว omelette ก็คือไข่เจียวนะครับ ปกติหล่อนกินไข่เจียวกับข้าวเป็นอาหารเช้า สังเกตนะครับ she usually eats เติม s นะครับ eats เติม s เพราะว่ากริยาเป็น she ใน present simple tense ในประโยคบอกเล่าของ present simple tense เนี่ย กริยาจะต้องผันตามประธาน ประธานเป็น she กริยาต้องเติม s หรือ es นะครับ She usually eats omelette with rice for breakfast. ปกติหล่อนกินไข่เจียวกับข้าวเป็นอาหารเช้าจ้า When does rainy season start? When does rainy season start? ปกติหน้าฝนเริ่มเมื่อไหร่หรอ ปกติหน้าฝนเริ่มเมื่อไหร่หรอ นะครับ rainy season ก็คือหน้าฝน มันก็แทนด้วยประธานก็คือ it นั่นเองนะครับ rainy season สามารถแทนประธานด้วยก็คือ it นั่นเองนะครับ ดังนั้น it ต้องใช้ does นะครับ When does rainy season start? ปกติหน้าฝนเริ่มเมื่อไหร่หรอ It starts in July. It starts in July. ปกติมันเริ่มในเดือน July นะ กรกฎาคมนะครับ เห็นไหมครับ ประธาน it กริยาต้องเติม s ในประโยคบอกเล่านั่นเองนะครับ ปกติมันจะเริ่มเดือนกรกฎาคมนะ Why do you have to go now? Why do you have to go now? ทำไมคุณต้องไปตอนนี้ด้วยล่ะ Because my mom needs me now. Because my mom needs me now. นะครับ เห็นไหมครับ my mom เป็น she นะครับ ดังนั้น need จะต้องเติม s ใน present simple tense ในประโยคบอกเล่านะครับ ก็เพราะว่าแม่ของฉันต้องการฉันตอนนี้นะสินะครับ ก็เพราะว่าแม่ของฉันต้องการฉันตอนนี้นะสินะครับ อ่า และนี่ก็คือวิธีการใช้ do และ does นะครับ ในการสร้างประโยคนะครับใน present simple tense เนาะและในการสร้างคำถามในกรณีที่เป็นกริยาช่วยนะครับ สร้างคำถามที่ต้องการคำตอบว่า yes หรือ no นะครับ แล้วก็สร้างคำถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช questions นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่เริ่มฝึกภาษาอังกฤษในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็กระจ่างแจ้งในการใช้ do กับ does ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์หรืออยากจะกดแชร์ก็ได้นะครับ หรือว่าช่วยกดติดตามในช่องของเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับ OleyJarun นะครับ แล้วโอเล่จะมานำเสนอคลิปดีๆมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นฝึกภาษาอังกฤษใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้โอเล่ขอตัวแค่นี้ก่อน สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ